สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ ก็ถึงตอนที่เก้าของมือใหม่ เลี้ยงปลาดุกอุยแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้เวลาเปลี่ยนน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะดูดน้ำเยอะนิดนึงจนเห็นตัวปลาเลย แดดดีครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะได้คัดเลือกตัวโตๆมาทำอาหารด้วยนะครับ มีทั้งตัวโตตัวเล็กนะครับตอนนี้ แต่ดูแล้ว ไม่น่าจะถึงห้าร้อยตัวเลยเนาะหรือว่ามันอาจจะแออัดกันอยู่ในตรงนี้นะครับ ใช้เวลาสูบน้ำไป ประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับน้ำถึงแห้ง เดี๋ยวเราจะไปเลือกดูปลาตัวโตๆกันนะครับ ครับท่านผู้ชม สรุปแล้วก็ จับมาสิบแปดตัวนะครับน้ำหนัก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม มีตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปทำอาหาร บางตัวก็โตบางตัวก็พอได้ครับ ที่เหลือก็เลี้ยงต่อไป หลังจากเราดูดน้ำออกเกือบหมดนะครับ ตอนนี้เราก็เติมน้ำเข้ามาแล้วนะครับ ปลาก็จะมาออกันอยู่ตรงน้ำใหม่นะครับตอนนี้ ดิ้นดิ้นกันใหญ่เลย สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สิบสี่นะครับของการเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยของเรา เป็นมือใหม่ หัดเลี้ยงนะครับ ปลาทั้งหมดที่เราปล่อยก็ห้าร้อยตัวนะครับ ช่วงใหม่ๆห้าวันแรกก็ตายไปสิบห้าตัว หลังจากนั้นก็ไม่มีการตายนะครับ เราก็เลี้ยงมาเรื่อยๆจนสิบสองสัปดาห์ เราก็ จับตัวที่โตๆไป ประมาณสิบตัวนะครับ สำหรับวันนี้ สัปดาห์ที่สิบสี่ เราก็จับไปทั้งหมด สิบเก้า ตัว เลือกเฉพาะตัวที่ประมาณขีดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเฉลี่ยปลาในบ่อตอนนี้ ก็อยู่ที่ตัวละ แปดสิบห้า กรัมนะครับ ยังไม่ถึงขีดหรอก เพราะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ แต่ที่เราจับไปก็คือเราคัดไป สิบเก้า ตัว อันนั้นจะเป็น ตัวใหญ่หน่อยนะครับ ตัวเล็กก็เลี้ยงต่อไป อีกสองสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สิบหก ก็คือประมาณสี่เดือน เราก็น่าจะได้คัดเลือกตัว โตๆขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ยังไม่ทราบว่าจะได้สักกี่ตัว น้ำใสมองเห็นพื้นเลยครับตอนนี้ เป็นครั้งแรกนะครับที่เราดูดน้ำออกจนเกือบหมดเลย ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ